สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมนะหนุ่มๆมาพร้อม
ครับ
พี่รู้ว่าดิวรักพี่ไม่ต้องยืนใกล้พี่ขนาดนี้ก็ได้
โอ้โห
ก็ที่สุดแล้วแหละครับ
ที่สุดแล้ว
ผมไม่เคยเห็นผู้หญิงคนไหนนี่เท่าพี่แคทมาก่อน
อ้าว
พอเถอะพอเถอะ
แล้วครับ
พอเถอะ พี่เราเป็นกังวล
เป็นไงตรงแคทที่คนสวยไหม
อย่าเลยอย่าถามอะไรมากกว่านี้
อ๋อ จัดว่ามากเลยดีกว่าครับ
โอ้โหผมก็สวยแคทใช้อะไรคะเนี่ย
ใช่ครับ
แพนทีนอยู่แล้ว
อ
โอ้โ
ค่ะ
ื
ห
ม
โดยเฉพาะเมื่อเช้าที่เพิ่งบีบมาเลยนะคะสำหรับแพนทีนโปรวีไนท์ Miracle Leave On Cream Serum
ฟรีหรือเปล่าครับฟรี
ฟรีค่ะนะคะถูกต้องใช้เพราะฟรีนี่ล่ะนะคะมันต้องลองก่อนไงบางครั้งลองหรือยังลองหรือยัง
<laughs> ใช่ใช่ เอ้ยผมลองแล้วผมลองแล้ว
หนุ่มๆเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ลองแล้วจากเดดลองนี่กลายเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ
อ้าวนะ
เดี๋ยวนะขอจับผมนิดนึงได้ไหมอ่ะ
อ่า ครับผม
เป็นไงเป็นไงเป็นไงบ้าง
เออ
โอ้โห
อันนี้ไม่ใช่
ถ้าใช้ทุกวันนะจะดีกว่านี้อีกเยอะ
เออ
นี่ นะคะ
ถ้าใช้ทุกวันจะเป็นอย่างนี้ป่ะครับ
จับสิคะน้องโฟก
อ๋อ โอเค
คือ
อ๋อ
ใช้ทุกวันจะนุ่มอย่างที่เห็นนี่แหละ
ทำไม มันเหมือนมีเจตนาแอบแฝงอะเมื่อกี้
นะ ยังไงไม่รู้ว่าดูสิ
เออ
อย่าลวนลามข้างๆเราดูสิข้างล่างเนี่ยรอให้เราลงไปลวนลามเยอะมาก
อืม <laughs>
นะนี่คะเห็นพื้นที่ด้านหลังหรือเปล่าสามหนุ่มเห็นพื้นที่ไหมคะข้างหลัง
ครับ เห็นครับเห็นครับ
คือเราเคลียร์พื้นที่ไว้สำหรับสามหนุ่มไปเต้นโชว์ตรงนู้นเลย
อ๋อ
อ่ะใช่ป่ะใช่ไหมคะ
ใคร
เพราะเวทคือเรื่อง
ที่อยู่ด้านหน้านี่ก็ต้องหันหลังเลย
ของเรื่องในบนเวทีมันไม่ค่อยมันพื้นที่มันแบบค่อนข้างจะยวบมันยวบมันยวบ
มันน้อยมันน้อยใช่ไหมอ๋อ
มันยวบมันไม่ค่อยแข็งแรง
เราต้องเต้นด้านล่าง
เล่นด้านล่าง
ต้องเต้นข้างล่างไงเพราะว่าน้องๆเตรียมกันมาแล้วไม่ว่าจะเป็นแบรดแดน
อื ม
นะโชว์เดี่ยวอังกะรุงเงี้ย
อ่า
อะไรเงี้ยเตรียมมาพร้อม
ตะลุงตุ้งแช่ก็เต้นเข้าไปเลยอืม
ไม่พูดคุยกับพี่นุ่นหน่อยรู้ไหมทำไมพี่นุ่นไว้ผมยาวและสวยขนาดนี้
ครับ ก็ใช้เพนทีนไงไม่ต้อง
นี่เขารู้อยู่แล้วน้องๆเขารู้
ตอบได้ด้วยตัวเอง
แค่มองก็รู้แล้ว
แค่มองก็รู้แล้ว
ไง นี่รู้ดีจริงๆนะคะวันนี้นะคะเดี๋ยวเราให้พี่นุ่นไปพักกันก่อนดีกว่านะคะแต่ก่อนพักให้พี่นุ่นฝากถึงผลงานแล้วก็เคล็ดลับในการดูแลสุขภาพตัวเองด้วยกับสาวๆค่ะ
ค่ะ ก็อยากให้ทุกๆท่านนะคะดูแลใส่ใจสุขภาพตัวเองไม่ว่าจะเป็นร่างกายทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะคะแล้วก็นอกจากจะมีผิวหน้าที่สวยแล้วนะคะผิวพรรณที่สวยก็อยากจะให้มีสุขภาพผมที่ดีด้วยก็อย่าลืมแพนทีนนะคะแล้วก็ฝากละครเรื่องเงาหัวใจด้วยแล้วกันนะคะค่ะ
และนี่คือสาวสวยของเราคุณนุ่นวรนุชค่ะ ปรบมือเกี่ยวกับขอบคุณคุณนุ่นมากนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะยังไม่ลง
ค่ะยังไม่หมด
เปลี่ยนคิวไวเหมือนลมพัดจริงๆเชียวนะคะวันนี้นะคะเราจัดงานกันที่เทสโก้โลตัสนะคะแน่นอนต้องได้รับเกียรตินะคะจากผู้บริหารใจดีที่เอื้อเฟื้อไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพื้นที่นะคะในส่วนของการให้บริการนะคะเจ้าหน้าที่เทสโก้โลตัสของเราน่ารักทุกท่านเลยโดยเฉพาะสาขาศาลายาวันนี้เรามีผู้บริหารใจดีค่ะนะคะซึ่งดำรงตำแหน่ง DM นะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณณรงค์ศักดิ์หรือคุณไก่เนี่ยขึ้นบนเวทีเพื่อรับของที่ระลึกจาก P&G ด้วยค่ะปรบมือเกี่ยวกัน ด้านบนเวทีเลยค่ะคุณไก่ตรงกลางเลยค่ะ
สวัสดีครับ
หนุ่มๆประกบข้างให้พี่ไก่รับมือจากสาวสวยนิดนึงนะคะถ่ายรูปพี่ไก่ได้มีที่ยืนเกาะเสาก่อน รักกันไว้ค่ะเหยียบขึ้นมาข้างหน้าหนึ่งก้าวได้ไหมคะขอบคุณมาก เกาะเสาไว้แล้วโพสท่า ไม่มีที่อยู่ไงพื้นที่มันน้อย <laughs> นะคะ สวยรอยยิ้มนางเอกนะคะ งดงามช่วงนี้เก็บภาพได้เก็บภาพได้นะคะเต็มที่เพราะว่าเป็นช่วงที่ศิลปินจะไม่ได้พูดน่าจะนิ่ง เฟรมจะสวยนะคะเพราะถ้าเกิดว่าเขาพูดปุ๊บถ่ายไปมันจะมีภาพเคลื่อนไหวและนี่คือเนี่ยผู้บริหารแล้วก็ดาราสาวสวยของเราในวันนี้ค่ะปรบมือให้ด้วยค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
นะคะอ่ะหนุ่มๆไหนๆก็ไม่เหลือใครแล้วไงขอผู้หญิงคนเดียวอยู่ตรงกลางแล้วกัน
ครับ อืม
มันเป็นจังหวะไงน้องเอ้ย
พอพี่นุ่นลงไปแล้วนะครับพี่แคทดูสวยขึ้นมาอีก10 เท่าเลยครับ
ขอบคุณมาก
ครับ
รักพี่ไม่รักไม่พูดคำนี้ใช่ไหมคะ
รักมากๆเลยครับผม
ถึงได้ทำอย่างนี้กับพี่ขอบคุณน้ำตาจะไหลเป็นสายเลือดเลยทีเดียวพอดิวชมนะคะอ่ะถามหนุ่มๆดีกว่า
ถูกต้องครับ อืม ครับ
มาเยี่ยมเยือนบ้าน P&G กันหลายรอบแล้ว
ครับ
ปิ๊งอะไรบ้าง
ปิ๊ง
อ่ะเริ่มจากคนที่อายุเยอะสุดก่อนดีกว่าเนาะน้องคุณนะอ่ะมาดิว
ปิ๊ง
พี่ดิว ไม่ต้องหลบหรอกครับ
<laughs> มา
โธ่
ยังไงประทับใจอะไรบ้างคะ
ยังไม่มีใครรู้เลยนะผมอายุเยอะสุด
นั่นแหละ
อืม
ก็ไม่พูดถึงพี่สิเขาข้ามไปนะอ่ะว่ามา
<laughs> บ้านหมายถึงยังไงครับ
หมายถึงว่าประทับใจในกิจกรรมของ P&G ที่จัดขึ้นมา
อ๋ อ ก็ประทับใจสิครับประทับใจใน
เป็นยังไงบ้าง อะไรบ้าง
แค่เชิญเรามาร้องเพลงนี่ก็ประทับใจสุดๆแล้ว
แสดงว่าอันดับแรกประทับใจ
ใช่ครับผม
P&G ก่อนแล้วประทับใจอะไรอีก
ถูกต้องแล้วประทับใจความอบอุ่นความเป็นครอบครัวของทีมงานทุกคน
อ้า
นี่
วนี่แหละและอันดับต่อไป
อันดับต่อไปประทับใจความมีคุณภาพของผลิตภัณฑ์
นี่แหละประมือมาพูดจาดีนะคะ
ครับผม นี่
พี่แนะนำคราวหน้าเราควรจะมีการแจกกล้องส่องทางไกลให้แฟนคลับดิวด้วย
ครับ คราวหน้า แจก กล้องส่องทางไกล ครับผม
นะคะ
เอาขอเสียงหน่อยละเย้
รักนะแต่มาไม่ถึงด้านหน้าไง
ใช่ครับผม
มันแน่นไปด้วยฝูงชนนะคะมา
อีกนิดนึงเขาจะขว้างป้ายเข้ามาให้อยู่ตรงนี้นะ
ไม่เห็นเหรอแล้วไฟใหญ่มาเนี่ยเพราะต้องการที่แบบว่าเห็นในระยะ
อ๋อ
ให้เห็น
ไกล
อ๋อ
ไกลๆอ่ะ
มาฟลุกบ้างดีกว่าหนุ่มฟลุกเป็นไงบ้างผอมลงหรือเปล่าเนี่ย
ครับผม ไม่
จริงเหรอทำไมดูผอมเพรียวขึ้นเนาะ
อืม
ไม่นะ
ใช่ไหมผอมเนาะเห็นไหม
ไม่แต่ถ้าบอกว่าหล่อขึ้นเนี่ยจะเชื่อ
แฟนคลับของลูก โอเค
อ๋อ
คือเรื่อง
เฮ้ยฟุกหล่อขึ้นมากเลยอะอย่างนี้นะ
อันนี้ก็จริงใจซะนะคะ
นี่ความหมาย มันไม่ตรงกันนะครับเนี่ย
อ๋อเหรอ
เป็นยังไงบ้างโครกประทับใจอะไรกับกิจกรรมดีๆของ
ครับ ก็เหมือนกับดิวครับแต่ว่าจะ
ค่ะ
ต่างจากงานอื่นๆก็คือแฟนคลับทุกคนนะฮะแฟนคลับของพวกเราทุกคนก็จะแบบว่ามาร้องเพลงของพวกเราทุกคนได้แล้วก็ไม่แบบว่าไม่แบ่งไม่
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
อะไรกันเงี้ยครับผมก็
เอาแสดงว่าถ้าเกิดไม่ใช่งานนี้เขาจะร้องเพลงเราไม่ได้เหรอ
ทุกที่เลย อะไรนะพี่
เขาบอกว่างานนี้เขาร้องเพลงเราได้แสดงว่าถ้าไม่ใช่งานนี้เขาร้องไม่ได้เหรอ มันหรือว่าลืม
ก็ร้องได้ทุกที่อยู่แล้วแต่ที่เนี่ยเป็นที่ที่
อ๋อเดี๋ยว
ใช่
ทำให้เรามาเจอกัน
เป๊ะ
ใช่ใช่ครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เองต้องแปล
ถ้าไม่มี P&G เราก็อาจจะได้เจอกันน้อยกว่านี้
เป็นอย่างนี้นี่เองดีนะเนี่ยมีคนช่วยปิดอ๋อปุ๊กไม่ค่อยจะตื่นตลอดเวลา
เป็นอย่างนี้นี่เอง อ๋อเหรอครับ โอ้ขอโทษครับ
<laughs> อ่ะน้องก็จะพูดเนี่ยดิวอย่าไปขัดได้ไหมน้องเขาจะแบบจะพูดแล้วอ่ะ <laughs> โถที่ใจน้อยไม่ได้อ่ะมาด้านนี้บ้างน้องเซนบ้างดีกว่านะคะ
ครับ ก็สำหรับเซนก็มาที่นี่เป็นครั้งที่สอง
ครั้งที่สองแล้ว
ครับผม ที่ประทับใจก็คือประทับใจแพนทีนนะครับประทับใจมากๆแล้วก็อยากที่สองก็คือประทับใจทุกคนครับเพราะว่าทุกคนใช้แพนทีนใช่ไหมครับ
แพนทีน นี่
เพราะแบบมาถึงเมื่อไหร่แบบได้กลิ่นหอม
อ่ะโอเคขายของเก่งมากน้องเอ้ย
เออ
เยี่ยมเยี่ยมนะคะนี่ก็คือความประทับใจของหนุ่มๆแต่ว่าเรายังไม่หยุดความประทับใจไว้แค่นี้เพราะหนุ่มๆมีเซอร์ไพรส์มาแจกด้วย เป็นอะไรเป็นอะไร เริ่มจากอันดับแรกก่อนวันนี้มีเซอร์ไพรส์อะไรมาบ้าง
วันนี้นะครับเราก็เตรียมเพลง สนุกๆมาฝากกันนะครับแล้วก็เรา
ใช่
ก็เตรียมไว้คนละ20 เพลง
ใช่ครับ
ครับผมนะฮะ
ทำอัลบั้มเลย
นอนฟังกันยันตี 2กลับบ้านไปเลยนะฮะห้างปิดแล้วยังฟังกันอยู่เลย
พร้อมจะฟังเพลงหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราดึงหนุ่มๆออกไป2 คนก่อนปล่อยเวทีนี้ไว้ให้กับหนุ่มคนแรกค่ะน้องเซนจากเดอะสตาร์ค่ะ